สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พาเพื่อนมาชมอัปเดต ต้นยูคาลิปตัสริมคลองนะครับผมนะ กำลังเริ่มงามกันเลยนะครับผม ดูนะครับเริ่มแตกต้นเล็ก แต่ละต้นใหญ่ก็เนี่ยครับ สูงชะลูดเลยครับผม เริ่มแตกใบอ่อนนะครับ เริ่มโตเนาะ ดูนะครับ น้ำในคลองแห้งเลยนะครับ หน้าฝนนะครับแต่น้ำแห้งนะครับผม น้ำไม่หลากครับปีนี้ ฝนทิ้งช่วงครับ เลยมาอัปเดตต้นยูคาให้เพื่อนชมครับผม กำลังเริ่มโตกันเลยครับ งามๆเลยครับผม นะครับ สูงมากนะครับผม อีกปีสองปีก็ตัดใช้ได้นะครับผมนะถ้าตัดทำเขาเรียกเสาเข็มเนาะ นั่งร้านนะครับ ที่ทำ ก่อสร้างตึกนะครับผมนะ ทำนั่งร้านได้เลยครับต้นขนาดนี้ นะครับ น้ำในคลองแห้งเลยนะครับผม รอฝนตกเนาะนะครับผมนะ บรรยากาศท้องทุ่งเงียบเหงาเลยครับผม นะครับคันคลอง ส่งน้ำนะครับผม ปลูกยูคาลิปตัสเนาะ พืชล้มลุกนี่ปลูกไม่ได้นะครับช่วงนี้ตายหมดครับผม พริก กระมะเขือนะครับผมนะ แตงกวา ฟักเขียวฟักทองนะครับผม ตายหมดนะครับ มาถ่ายเพื่อนๆชมเนาะนะครับดูนะครับ เริ่มงามกันเลยครับยูคาลิปตัสเข้ามาอัปเดตให้เพื่อนๆชมครับ เริ่มโตแล้วครับ รอบนี้ งามๆกันเลยครับ บรรยากาศ ริมคลองเนาะ เนี่ยครับไม่รู้นกไม่ ชื่อนกอะไรนะครับก็บินร้องแบบนี้ครับ เขาห่วงรังเขา เห็นผมเดินอย่างเงี้ย ก็จะห่วงรังเขากลัวเราเข้าไปใกล้รังเขา บรรยากาศท้องนาเนาะนะครับก็แบบนี้นะครับเงียบเหงา ได้ยินเสียงธรรมชาตินกร้องนะครับผมนะ ดูนะครับ งามๆเลยครับผมแต่ละต้นเนาะ คลิปนี้ก็จบกันแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะได้ผลิตคลิปดีๆมาให้เพื่อนชมครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ